คุณธนวัฒน์เองก็มีปัญหาเหมือนกัน
ผม
ก็เป็นภูมิแพ้
ครับ ครับผม
ตัวเองอันอันนี้ทราบ
ครับทราบเลยครับ
เป็นแบบไหนครับ
คือผมเนี่ยเป็นมานานมาก
อืมอืม
อากาศเปลี่ยนนิดนึงอะไรก็ผม เอาละ
อากาศเปลี่ยนก็จะมีน้ำมูก
ครับน้ำมูก
จาม
จาม
อ่าฮะแล้วยังไงครับ
ก็ทานยาตลอดนะฮะ คือจะทานยาตลอดเพราะครับผม
อ๋อพอมีอาการรุนแรงก็คือก็ทานยาแก้แพ้
แก้แพ้ตลอดเลยคือ
คุมอาการเอาไว้
จะติดตัวตลอดเลยฮะเมื่อก่อนจะติดตัวตลอดซื้อมาเป็นกระปุกเลย
ขวดเล็กๆเม็ดเหลืองๆ
อ่าเม็ดเหลืองๆฮะอ่าผมจะทานควบกับยาอาพารา
ร้านขายยาก็ขายเป็นยาสามัญประจำบ้าน
ครับผมครับ
คืออยากจะซื้อกินเมื่อไหร่ก็ไปซื้อเป็นเห็นบอกเป็นยาขายดีด้วยใช่ไหมฮะอาจารย์
คนคนละตัวกับที่เขาไปทำเป็นยาเสพติดนะ
อันนั้นมันสูโดฮะ
อ่า
อ่ะเสร็จแล้วก็ต้องทานเป็นประจำ
ครับผม คือผม เป็นมานานมากไม่รู้จะทำยังไง
เคยเคยคำนวณไหม
สิบกว่าปีอ่ะพี่ต้น
ไม่เดือนหนึ่งอ่ะเดือนหนึ่งต้องซื้อยาเนี่ยเท่าไหร่
อะไรฮะ
ไม่
คือ
ราคา
อากาศเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยผมจะเป็นทันที
เออ
ขับรถไปต่างจังหวัดเรียบร้อยละเป็นละ
คือเหมือนพกติดตัวเหมือนยาอมเลยอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
อ่าฮะอ่า
ผมจะกินตลอดเลย
อืมอร่อยไหม
<laughs>
ดีไหม
ไม่ ไม่มันง่วง <laughs> ง่วง
พอทานแล้วง่วงด้วยไม่ดีอยู่แล้วล่ะเหมือนเหมือนไม่สบายเสร็จแล้วทำยังไงครับมันคิดหาวิธีที่จะแก้ไขไอ้สิ่งเหล่านี้ยังไง
ง่วงง่วง ครับผม ก็ จากภรรยานะฮะ
อืม
ภรรยา
กินทั้งบ้าน
แนะนำเห็นเขากินแล้ว
กินทั้งบ้านเลยค่ะ
หายแล้วก็บอกว่า อ่าลองลองลองบีมดู
อ่าอ่าอ่าฮะ
อ่าฮะ ก็เลยผมก็ลองทานเขาบอกลองบีมวันละสองเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ด
แต่อาการคุณกับอาการของคุณวาทินีนี่
พอบีม
คนละเรื่อง
คนละอย่างกันนะ
คนละเล็ก คนละอย่างอะฮะ
เออ
ใช่แต่ตอนนี้เขาลดยาเหลือ
เพราะเห็นพี่สาวเขาเขาเขาเป็นอย่างนี้
ครับ
อ่าคล้ายๆกับกรณีของ
อ๋อพี่สาวคุณวาทินีเป็นภูมิแพ้เหมือนกัน
ใช่ครับ จะคล้ายๆกับ
อ่าคล้ายกันก็ลองบิมดู
กับผม นะฮะ ครับ
บิมนานเท่าไหร่ครับถึงเห็นว่ามันมีประสิทธิภาพกับ
สามวันสามวันสี่วัน
เฮ้ยอย่าล้อเล่นนะ
จริงครับผม สามวันสี่วันฮะ
แสดงว่าคุณต้องตรวจไว้ตลอดเวลาสิ
สามวันสี่วัน
พอเริ่มกินปุ๊บคุณเล็งเลยล่ะ
ครับผม
กี่วันจะหาย
เพราะวันนั้นผมทานไปประมาณสามสี่วัน ขับรถ ไปกับนายที่ขอนแก่น
ครับ
ถ้าผมไปต่างจังหวัดผมจะเป็นทันที
อือฮึ
นะฮะ
แต่วันนั้น
ไม่เป็นเลยฮะ
แม้กระทั่งขับรถไป
ครับผม
อากาศในรถเย็นๆก็ไม่เป็นเป็นเพราะเปิดแอร์ไม่เย็นหรือเปล่า
ครับผม ครับ ผมขณะผมโดนแอร์ผมยังไอ้นี่แหละฮะ
อืม ก็ไม่เป็น
ไม่เป็นฮะ
คือปกติเนี่ยจะบอกว่าคนที่มีอาการภูมิแพ้อย่างคุณธนวัฒน์เนี่ยมักไม่ค่อยรู้ตัวว่าหายไปเมื่อไหร่
อืม
คืออาการภูมิแพ้มาเป็นเป็นปุ๊บอ้าวเฮ้ยพอบิมไปได้สักระยะหนึ่งอ้าวหายไปไม่รู้ตัวแต่คุณนี่คุณเล็งไว้เลยสิ
ประมาณ ครับผม
เออสามวันหาย
ใช่ฮะ ฮะผม
แล้วยังไงต่อ
ผมยังคุยกับภรรยาเลยว่า นี่เป็นอะไรเนี่ยมัน เทวดาหรือเปล่ายาเทวดาหรือเปล่าคุยภรรยา
คือพอเป็นมาสิบกว่าปี
ครับผมเป็นนานมาก
ทานยาก็ไม่เคยหาย
ครับผม
อาจารย์ครับฤทธิ์ของบิมเข้าไปทำอะไรทำให้ไอ้โรคที่เป็นสิบกว่าปีภูมิแพ้นี่เป็นโรคถูกไหมฮะอาจารย์
ก็ถือว่าเป็นโรคชนิดหนึ่งก็คือโรคภูมิแพ้นะคะ
ครับ
ทีนี้ยาที่ทานนะมันรักษาปลายเหตุไงคะ
ครับ
มันไปแค่ระงับอาการมันไม่ได้ไปแก้ที่ต้นเหตุ
อืม
ครับผม
นะคะ บิมก็ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันให้เข้าสู่ปกติคือคนเป็นโรคภูมิแพ้นี่ส่วนใหญ่ก็คือ ที เอช สอง จะสูง
ครับ
นะคะ ทีนี้บิมนี่มันเพิ่ม ที เอช วัน ที เอช หนึ่ง ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ซึ่ง ที เอช หนึ่ง ที่เพิ่มขึ้นมันก็กด ที เอช สอง อยู่แล้วนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้อาการภูมิแพ้มันก็ก็จะไม่เกิดขึ้น
แล้วทำไมประสิทธิภาพมันถึงเร็วขนาดนั้นนะครับ
ครับ ก่อนอื่นทั้งหมด อาการคันที่ขากับ แพ้ที่จมูกทำไมมันเกี่ยวเนื่องกัน แปลกใจไหมฮะ มันห่างกันเยอะนะ
ครับ
มันคนละมันคนละประเภทเลยฮะอาจารย์
ฮะ
อ่าแต่สาเหตุมันมาจากต้นตอเดียวกัน
เออ ครับ
ต้นตอที่ว่าเม็ดเลือดขาวไอ้ตัวที่อาจารย์อำไพพูดถึงเนี่ย ที เอช สอง มันสูง
ครับผม
อืม
แล้วข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่เราทดสอบในห้องปฏิบัติการก็พบว่าแคปซูลของเราที่ใช้เนี่ยสี่แคปซูลต่อวันเนี่ย
ครับ
สามวันนี่ก็ก็ปกตินะฮะสามวันคุณจะสัมผัสได้ทันทีอะ
ครับผม ครับ
ว่ามันจะมีการสร้างผมพูดอีกทีหนึ่งไอ้ T regulator
ครับ อืม
ไอ้ตัวที่ควบคุมเนี่ยนะเพิ่มขึ้น แล้วตัวนี้มันก็จะปรากฏ
อืม
ที เอช สอง ในประการที่หนึ่งแล้วซึ่งเป็นต้นเหตุของภูมิแพ้
ครับ
ที เอช หนึ่ง ที่อาจารย์อภัยพูดถึงก็เพิ่มขึ้นอีกเพราะฉะนั้นมันสองแรงแข็งขันช่วยกัน
อืม
ครับ
นะครับ
อืม
ภูมิแพ้เนี่ยก็เป็นอาการที่เขาตอบสนองต่อแคปซูลเนี่ย เร็วที่สุดตัวหนึ่งนะฮะเร็วที่สุด
อันนี้ต้องทานต่อเนื่องไหมครับอาจารย์ในถึงว่าถ้ากรณีอย่างคุณธนวัฒน์เนี่ยเกิดสักหนึ่งสัปดาห์หยุดทานไป
ครับผมก็คิดว่าหนึ่งสัปดาห์หยุดทานมันกว่าจะกลับมาก็อีกเป็นระยะหนึ่งนะฮะ
อืม
แต่ก็ก็คงนานกว่าที่หยุดยาแก้อ่า
ก็ นี้ก็จะจะเดือนกว่าแล้วพี่ต้นนะ
ครับ
อันนี้คือหยุดมาเดือนเดือนกว่า
ครับ คือคือตอนนี้ทาน ลดลง
ครับ
อ๋อลดปริมาณ
ดีแล้ว
ลด
ลง
ครับ
ปริมาณลง
ตอนนี้ก็ทานวันละสองแคปซูลก็พอ
ครับผมใช่ฮะ
ทานให้มีชีวิตอยู่อย่างมีสุขภาพจนถึงร้อยปี
ครับ
นะฮะ
ก็คือวันนี้เนี่ยเรื่องของ
ขอบคุณครับ
ที เอช Cell เนี่ยมันมันเริ่ม balance เริ่มสมดุลขึ้น
ใช่ครับใช่ครับไม่จำเป็นต้องเพิ่มถึงขนาดนั้นไม่จำเป็นต้องเต็มที่
อ่า แต่ว่าอีกอาการหนึ่งก็หายไปด้วย
ครับผมกรดไหลย้อน
อ่าครับมา
เออ อันนี้ก็เป็นโรคฮิตจริงๆ
อีกแล้ว
ครับ
เป็นรู้ตัวไหมฮะว่าเป็นกรดไหลย้อน
คือ แรกๆผมก็ยังไม่รู้อาการว่าทำไมเรานอนอยู่ดีๆเนี่ย ดึกดื่นดื่นต้องตื่นทุกคืนเลยฮะคือมันจะจุกจุกและหายใจไม่ออก
ร้อนเลย
ร้อนเลยฮะ
อืม
ร้อนเลยต้อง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 ตื่นมาแล้วก็รับประทาน
อืม
น้ำ
อืม
แล้วก็ยาเคลือบกระเพาะเพราะผมผมเป็นกระเพาะอยู่แล้ว
อ๋ออ่า
อ่าผมผมผมเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วด้วยและ ภูมิแพ้ด้วย
พอบิมเข้าไป อาการนี้
ไม่ไม่เกิด
คือไม่ได้ตั้งใจด้วยใช่ไหม
ครับผมไม่ได้ตั้งใจ
อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ไม่ได้ตั้งใจ
ครับ ครับ
เออแต่ทราบอยู่แล้วว่าเป็นกรดไหลย้อน
ครับผม
งั้นต้องถามอาจารย์แหละครับว่าทำไมมันเข้าไปทำคือผมอะทราบว่าจริงๆแล้วมันมันมันคู่กัน
คุณต้นอธิบายได้แล้วนะคุณต้นอยู่กับเราตั้งนาน
นะ คือผมอธิบายเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะกลายเป็นความไม่น่าเชื่อถือไป
แล้วผมจะไปเป็นดาราแทน
อย่า
ก็ก็ ที เอส สอง มันลด ที เอส สองมันลดเนื่องจาก
อืม
ที เอส หนึ่ง มันขึ้น แล้วก็อาการอักเสบ
ครับ
ที เอส สอง มันทำให้เกิดการภูมิแพ้แพ้ภูมิแล้วก็อาการอักเสบ
อืม
มันก็จะหายไปนะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วน ส่วนไอ้ ถ้าหากว่าเป็นโรคกระเพาะ
ครับ
ถ้าเกิดบังเอิญมีเชื้อโรคอยู่ด้วยเชื้อ H. Helicobacter pylori อยู่ด้วยเนี่ยไอ้แคปซูลของเราเนี่ยมันมีความสามารถเป็นประสิทธิภาพในการจัดการกับแบคทีเรียตัวนี้
อืม
ซึ่งไปหลั่งสาร
ครับ
interleukin one ซึ่งทำให้เกิดอาการอักเสบที่ที่กระเพาะอย่างชัดเจน อาการอักเสบที่หายไปซึ่งมันทำให้เกิดอาการร้อนเผาตามบริเวณทางเดินอาหารเนี่ย
อืม
มันก็จะหายไปด้วยครับ
ครับ
อืม
ก็อย่าได้ประหลาดใจครับทั้งหมดมันมาจากต้นตอเดียวกันจริงๆ
ครับ
ก็คือไปปรับภูมิคุ้มกันของเราให้มันสมดุลแค่นั้นเองไม่ใช่ประสิทธิภาพที่มันวิเศษวิโสของแคปซูลของเราหรอกเป็นเพราะว่าตัวเราเองเราสามารถที่จะปรับกับแคปซูลตัวนั้นด้วยนะครับ
เพราะสุดท้ายคือร่างกายแข็งแรง
ใช่ครับ
ทุกวันนี้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ
ครับ
มีความสุขดีนะฮะ
ครับ
ถึงแม้ว่าจะต้องซักผ้าแทนภรรยา
คุณคุณต้นฮะคือจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้ความรู้เกี่ยวกับแคปซูลเหล่านี้ตอนที่เราทำมาทีแรกเนี่ย
ครับ
เราก็งงนะ ก็ต้องเรียนตรงๆว่าเราก็งงว่าตอนที่ทำมาหวังจะให้มันใช่กับโรคข้อเข่าอักเสบ
อืม ครับ
แต่ไปไปมามันออกมาได้ร้อยแปดพันเรื่องนะครับ
อืม
จนกระทั่งในที่สุดเราก็ต้องถอยกลับไปสู่ ที่
จุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นใหม่ว่าเอ๊ะเราควรจะนั่งคิดง่ายๆก็คือทั้งหมดมันทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราสมดุลแล้วทำให้ร่างกายสมดุลผ่านอะไรล่ะก็ผ่านเม็ดเลือดขาว
ครับ ครับ อืม
นั่นคือต้นเหตุของการศึกษาเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันวิทยาของเราผ่านเม็ดเลือดขาวนะครับ
อืม
ซึ่งปัจจุบันนี้สี่ปีผ่านมาเราบอกว่าเราประกาศเลยนะฮะว่าการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลเนี่ยเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแลได้ครบทุกอาการด้วย ยกเว้นรถชนเนี่ยนะฮะ
ครับนั่นก็คือการดูแลสุขภาพที่ต้นตอนั่นเองนะครับสุดท้ายก็คือร่างกายแข็งแรงก็สามารถที่จะต้านทานกับโรคภัยไข้เจ็บได้นะครับขอบคุณมากครับครอบครัวเจ๊มิงนะครับ